มึงพี่น้อง สิมาเก็บเห็ดเผิง เอามาพ้อเห็ดเหลือง ดอกงามเลยเนาะพี่สมเนาะ อันถุงมือก็บ่ทันได้ใส่
มันบ่ทันได้ใส่ถุงมือเลย
ถุงมือบ่ทันได้ใส่เพราะว่าถอดออกว่ามันมันสิบ่ได้เห็ด มันทรงเป็นตาบ่ได้น่ะนะ <laughs> บ่เป็นหยังดอกเทิงย้านเขามาล่าสัตว์ <laughs> เทิงคิดนำเขาสิยิง คิดอำลำอำลำเขาสิเห็นกูบ่นอ เขาสิยิงหัวกูบ่นอ ป้าดอกยางงามเลยมึง ตาดีแล้วนี่เนาะ พี่น่ะ เห็นไป เห็ดเหลือง สิหมดยุคอันหมดหน้ามันแล้วมันก็ยังพ้อมันอยู่เนาะ ฮะ เห็นหยังพี่สม จะพ้อเห็นหยัง นี่ เห็ดอันนี้เห็ดเผิ้งเกาลัดว่าซั่นหมู่เอื้อยเขาเจ้าว่า มันแม่นบ่วะ <laughs> มันแม่นเหรอวะ
แม่น
เนาะ
นั่นแหละ แม่นอยู่มันจิออกเป็นหมู่ ก็
เจ้ามักกินติ
อือสำหรับ
นี่เด้ ดอกน้อยๆมันมีบ่
เออ ดอกน้อยๆมันจะมีดอกน้อยๆ
เอาดอกน้อยๆจั่งซี้แม่นบ่
เออแม่นดอกน้อย อันละคำละคำก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บ
กรุบกรุบกรุบ
โอ้ก๊อบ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 
ไปไป
ตาข่อยบ่เห็นได้อ่อนข่อยสิเหยียบเฮ็ดเจ้าอยู่นั่นข่อยค่อยเดินนำเจ้าคันพ่อข่อยบ่ค่อยเดินกับเจ้า
จั่งใดได้พ้อเห็ดอั่น ได้พ้อเห็ดเหลืองสามสี่ดอก อันนั้นก็แม่นเห็ดอิหยังอีกแล้วนะโอ้ตายแล้ว เบิ่ง <laughs> เบิ่งพี่น้องมึงเห็ดอิหยัง
อันนั้นอันนั้นบ่ต้องไปดูมันดอกนั่นน่ะ มันตายเบียร์แล้ววะ
เห็ดตายเบี้ยตินี่ ถ้าบ่มานำผู้เขาเจ้ารู้จักเห็ดก็ก็แล้วจ้อยก็ตายถิ่มแต่ข่อยนี่ล่ะ <laughs> นี่ข่อยพ้ออีกแล้วพี่สมพ้อเห็ดเกาลัดอีกแล้ว เอาใส่ถุงมือซะเป็นก็ ดอกงามเนาะ เบิ่ง นี่เขาเจ้าว่ามันกำลังแสบนี่ดอกซ้ำนี่ พี่ได้ดอกหนึ่งหน่อยน้อยๆ ป้าดอกน้อยๆแต่ว่าขาอ้วนเนาะ พี่สมมันดอกน้อยๆแต่ว่าแมงก็กำลังสิกินมัน อืม
ออน
ฮะ
ออนออนมีถุงกระดาษบ่
มี
ออนเย็ด
แต่ว่าขามันใหญ่อีหลีเนาะ
แม่น
มึง
แต่ว่าแต่ว่าบางเทียแม่งหลายขามัน
อืม เขาก็ตัดตัดขามันออกจำๆ
ออกว่า
ได้เอาไปแกงซุยนางอุ่มกินน่ะ
มือนั่นก็ไม่เอา
มันโอ้ยมันดอกมันกำลังดอกกำลังงาม อืม ไป ดอกกำลังอ่อนๆ
มันก็ก็ได้เราแบบนี้กระดอกเราอ้วนขามันใหญ่ ก็ดอกมันงามมันขาแข็งบ่มีอย่างนี้เนาะ
ดอกมันอ้วน ดอกตุ๊ปู
ที่มองไปเห็นได้ออนทำ
ดอกตุ๊ปูติปิ นี่นะพี่น้อง ข้อยสิได้ใส่ถุงมือบ่ นี่ บ่ ดอกเห็ด ดอกใหญ่ดอกงาม อันนี้ ตัดขามันออก ทั้งย่านเขามายิงสัตว์ <laughs> เขาสิยิงหัวข่อยบ่ หืมพี่นะ พี่สมทางนี้ก็มีพี่สม อืม มีแต่ดอกอันใหญ่ๆ แต่ดอกอ่อนๆ ยังอันถึงยังได้มาพ้อเห็ดเหลืองอยู่ เด้อพี่น้อง นะพี่สมเราเห็น แสดงว่ามันบ่ทันได้ดับนอดับแนวมันดอกซั่น <laughs> เห็ดเหลือง ว่าสิพากันมาเก็บเห็ดเผิงหวาน เอ้า เดี๋ยวนะ
ใส่ลงได้ตะกร้า
เอาบ่ทันได้ตัดขามันอยู่เรื่อยๆ
อืมจังซี่ตัด
มันบ่ทันได้ดับนอดับแนวมันอยู่เห็ดเหลืองเด้
พี่ว่าพี่เหยียบมุนหมดเลย
นี่เด้นี่เด้เห็ดหยังนี่เห็ดหยังนี่
อันนั้นบ่บ่แม่นบ่แม่นอัน
แต่อันนี้เห็ดพิษติ
บ่ผิดดอกแต่ว่าเองบ่เคยกินบ่ต้อง
อ๋อ
คนอื่นเขาก็กินอยู่แต่ว่า
บ่เคยกินบ่ต้องเก็บ
บ่ เอาไว้ให้เขา
เอาไว้ให้ผู้อื่นมาเก็บ
คนไหนเขากินให้เขา
มันขมเหรอวะแม่นบ่
บ่รู้
ไปพุ่นนั่นพี่เราซื้อหยังก็ฮู้
ย่า
เออ พุ่นที่ยาแล้วนางเก็บมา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 อยู่พุ่น เก็บเห็ดหยังแน่บ่พุ่น <laughs> มิดอิมซิมอยู่นะ นี่อันนี้อันนี้พี่น้องอันนี้มันเป็นเห็ดคู่แฝดของเห็ดเหลืองเขาเจ้าว่า มันเป็นเห็ด น่ะมันสิเป็นสีมันสิต่างกัน อันนี้คือมันกินบ่ได้ นี่มันเป็นเห็ด เอามันแม่นอีหยังมื้อนี้เทิงเครื่องบินเทิงหมู่สิมาล่าสัตว์ <laughs> มันแม่นมื้ออีหยังก็ว่า
จักมื้ออิหยังก็ว่า
เลย
ออกบ้านบ่ถูกมื้อบ่เฮานี่
นึกว่า อันนี้ก็ดำๆนี่จะเป็นเห็ดอีหยัง
เอออันนั้นบ่อันนั้นเห็ดผึ้งนาแลอันใดเห็ดไอ้นาแลบ้านเฮาแหม
ฮะ
เห็ดอะไรก็เห็ดกอนาแลบ้านเฮานะแต่ว่า
บ่ แต่เราบ่เก็บแม่นบ่
เฮาบ่เก็บมันกินได้อยู่แต่ว่าเฮาบ่กิน
อ๋อ อ๋อมันกินได้อยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าเราบ่กินว่าซั่นพี่สมผู้สิ professional บอกว่าบ่กินก็คือบ่กิน <laughs> เราต้องฟังความ <laughs> ก็บ่รู้ว่ามันอาจสิบ่แซ่บมั้งหรือจั่งใด โอ้นี่อันนี้ต้องแม่นแท้ๆเลยนี่ นี่นี่นี่แม่นอยู่นี่เห็ดเกาลัด เห็ดเผิ้งอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่เราเก็บอยู่แถวนี้ล่ะพี่ย่าน่ะ ต้องพอไปฮอดบ้านก็ต้องไปหาซื้อมัน อีกเด้อนี่ ว่าซื้อทางภาษาสเวนมัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับ Family Fors in Sweden มื้อนี้พามาเก็บเห็ด <laughs> มื้อนี้เข้าป่าป่าใหญ่เลยเนาะค่ะมาเก็บเห็ดเผิง ก็เดี๋ยวมาตามมึงกันเนาะค่ะ ว่าสิได้เห็ดหลายบ่ แต่เข้ามานี่ก็มาพ้อแล้วพี่น้องเทิงมื้อนี้เขาเจ้าอั่นล่าสัตว์ จักสิเป็นแนวใดมึงใส่เสื้อมา ใส่เสื้อที่มันแบบว่า ให้มันคนเขาเจ้าอั่นล่าสัตว์เขาเห็นเนาะ แต่ว่าแถวนี้พี่เขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่มีอั่น คนมาล่าสัตว์อยู่ใกล้ๆนี่ดอกว่าซั่นว่า มึงเข้ามาก็มาพ้อเห็ด พี่นะ มึงพี่น้อง เห็ดเผิง นี่ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นเห็ดเผิ่งเกาลัดว่าซั่นพี่เขาเจ้าว่า แต่ผู้เขาเจ้าเคยเก็บกินเนาะเขาเจ้าบอก หลายบักอย่างคักเด้ ขามัน เพิ่นว่าเอาไปแกงนี่แซ่บ มันสิคล้ายๆกับเห็ดเผิ่งหวานแหละแต่ว่าเห็ดเผิ่งหวานมันก็สิแซ่บกว่าเนาะ อืม ดอกมัน ตินะ ดอกใหญ่ ดอกอ้วนอุ้ย มันดอกเห็ด ก็อ่อนซ้อนเนาะ นี่นะ อันนี้ก็กินแซ่บคือกัน ต้องเอาไปแกง ป๊าดมันคืออ้วนคักแท้ ดอกมันแหม มึง เจ้าเห็นว่าเป็น ขา ขาอ้วน แกงแซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ยังบ่เคยกินดอกพี่น้อง นั่น เห็นบ่ มันสิบ่ได้หลายคักเลยติพี่ส้มมื้อนี้ มึงถ้ามันขึ้นมันก็ขึ้นเป็นหมู่กันจั่งซี้คือเห็ดอันนั้นน่ะคือเห็ดเผิ้งหวานน่ะ คือเห็ดข้อยี่หวาน เห็นบ่ อือ พี่น่ะไกลๆ ไกลๆกัน เขาเจ้าว่ามันสิมีเห็ดหลายอย่างอยู่เด้มื้อนี้ แถวใดอีกแนมเห็น อันนี้แฮ่งแต่ดอกใหญ่ มาหมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งขามัน อือ นี่นะ มันต้องตัดออก อีหยังพ่อเฮ็ดหยัง เฮ็ดเผิ่งเกาลัดติ
เออก็อันนั้นอันเดียวกันนี่แหละแต่มีแต่ดอกงามๆ
ดอกตุปูติปี
เออแต่ดอกงามเก็บเอาแม่ล่ะถ่ายแล้ว ถ่ายดอกไม้ถ่ายรูปแล้วลืมเฮ็ดบ่ไหวเลย
ก็สิเก็บอยู่แถวนี้ล่ะนี่ มันดอกมันนั่นดอก ดอกงามอีหลีเหรอ <laughs> ขาอ้วนคักเลยเนาะพี่สมเนาะ แกงแซ่บเพิ่นว่า อ๋อหมู่เจ้าเบิ่ง เขาเจ้าว่าแซ่บแซ่บแซ่บโอ้ยพี่นะอืมอืมเอื้อยเพิ่นซี้บอกอยู่แถวนี้แล้ววังหนึ่งเห็นหลาย เห็นหลายเลยเห็นบ่พี่สมนี่เห็นไปนี่ดอกหนึ่งนี่ขามันอันขามันอ้วนคักเนาะป๊าดมันฮะ
ตั้งที่นี่ที่นี่
บอกเป็นตาต่างใหญ่แท้
เออ
นี่
พ่อมันจะสะอ่อนแท้
อืมเอาตายแล้วพอเห็ดเหลืองเห็ดเหลืองก็เก็บ <laughs>
อ้าพี่สมก็ได้เฮ็ดนานม่วนเจ้าเราเด้อ
เอาอีหลีติเห็ดหน้านวลก็พอแล้วห่วยมันสิพอเห็ดหลากหลายชนิดแท้มื้อนี้ <laughs> มันได้หลายเห็ดแม่นบ่
รุ่นนี้เอาบ่นี่ เพราะว่ายายสมเราเอา ว่าสิเก็บให้ยายสมเอาบ่ถ้าเอาสิ
ดูไป
เออเฮ็ดเกาลักนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่ารุ่นนี้พี่บ่เอาพี่เอาแต่รุ่น
เป็นหยังคือเอาแต่รุ่นใหญ่ๆ
จังซี้ เออบ่เอาแต่รุ่นแบบน้อยกว่านี้มันแข็งๆหั้นนะแต่ยายสมรุ่นนี้เพิ่นเอา
อ๋ออันนี้มันขามันอันนี้
แม่น
ขามันเริ่มเปื่อยแล้ว
แต่ว่ามันมันก็อันนั้นอยู่มันแข็ง
อันนี้มันเห็ดหยังซั่นพี่นี่บ่รู้
เฮ็ดอันเฮ็ดคือจั่งเฮ็ดนาแลนี่ล่ะ
อืม
นี่เฮ็ดนานวลเนาะ
แต่พี่อ๋อพุ่นน่ะเห็ดหน้านวลป๊าดพี่ฮะเอาเจ้าไปไม่ใหญ่นั่นก็ทางนั้นก็ปาดปาดอยู่พุ่น <laughs> พุ่น
รุ่นนี้เนาะ อืม ก็ยากไม่ยายสมนะ มาปาดโดนแท้
เจ้าคือปาดเป็นตาเหลียใจแท้มาข่อยเบิ่งนำในเปียง
ข่อยสะร้อนขามันแม่หนูหวานมันมีแต่ขาจังซี่มันตั้งอยู่นำกันอย่างนี้
ใส่ ใส่ ไหนมึงกันน่ะพามาถ่ายมึงกันน่ะ
อืม
อู้ดพุ่นน่ะ
มันตั้งอยู่นำกันแบบนี้เวลามันตั้งนำกันสะอ่อนมัน
อืม สะอ่อนมัน <laughs> เห็นบ่พี่น้องย่างมาก็มาพ้อจั่งซี้อันนี้ดอกมันเฒ่าแล้วนะดอกนี้มันเอาดอกอ่อนอยู่นี่ดอกอ่อนดอกเป็นตาเป็นตาแกงแซ่บหายอีหลี <laughs> อุปุอิปิอยู่ตุโปะเตแปะตุโปะเตแปะตุมุติมิอืมอืม ย่างไปย่างไปโอ้ยพี่นะ มึงดอกมัน โอ้ย ดอกอ้วนดอกงามดอก ตะเงึดงอหมอแตกให้ <laughs> ดอกเห็ด แต่ว่าแมงกับมักมันคือกันเราต้องตัดขามันออกได้หลาย นี่นะ นี่นะ มา อืม โอ้ยหัวหลุด หัวหลุด เห็ดเกาลัด <laughs> ยังว่านี่พี่ดอกเป็นตะแกงแสบไหมดอกอ้วนๆ แม่เนี่ยดอกละค่ำนี่ อ้วนๆตุปูติปิอยู่ <laughs> เป็นตะหักคักเห็ดก็ได้ โน่ได้คุกข้าวเก็บเอาได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ถ้ามันขึ้นมันขึ้นเป็นหมู่เลยเนาะ มันอยู่น้ำกันเป็นหมู่เลยไหม เนี่ยท่านเห็นเราก็เห็นอยู่น้ำกัน อ๋ออันนี้มันดอกอ่อนดอกน้อย พี่นะ อ๋ออันนี้ก็เฒ่าแล้ว ถ้ามันเฒ่ามันเป็นแมง คือเขาเจ้าว่า ได้หลายเลยได้นี่ <laughs> ข้าวเดียว พี่สมได้หลายเลยได้พี่สมแป๊บเดียวน่ะ ไปทางใดกันเหรอล่ะ อืม พุ่นน่ะ มา เกิดอยู่นำกันจั่งซี้ ตัดขามัน ทั้งเก็บทั้งย้านอันเขายิงปืน <laughs> หมู่เจ้าหมู่เจ้าคิดเบิ่งเขามาล่าสัตว์ สามีมาส่งว่าเอ้าเขาติดป้ายไว้เขาล่าสัตว์เด้มื้อนี้ว่าซั่นว่าหมู่เธอสิพากันเข้าไปอยู่ติ เขาสิบ่ยิงติว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ยังพากันดันด้นมาอยู่ แต่เอื้อยเขาเจ้าว่าเขาเจ้าอั่นรู้จักหม้องอยู่หม้องใดเขาเจ้าล่าหม้องใดเขาเจ้าอั่นยิงสัตว์จั่งซี้นะเราก็บ่ไปใกล้เพิ่นเราก็มาหม้องหม้องที่เขาเจ้าบ่มีนั่งร้านเขาเจ้าสิมีเฮ็ดอั่นสร้างอั่นเป็นคือจั่งอั่นเป็นซุ้มไว้จั่งซี้แหมค่ะพู้นเกิดอยู่ใกล้ใกล้กันอือฮอยคนมาเก็บจั่งซี้ป๊าดพู้นน่ะมึงมันขึ้นต๊ะเปาะต๊ะแปะอยู่มันขึ้นเป็นหมู่เลยน่ะโอ๊ยจะมาเป็นตาหงึดแท้นี่น่ะนั่นน่ะแต่ออนซอนเนาะมึงพี่น่ะอือนี่ติล่ะดอกอ้วนๆเดี๋ยวไปแกงอือมันอันนี้มันก็อยู่ในตระกูลของเห็ดเห็ดอั่นคอยูอะไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นของฝรั่งน่ะของสิโอ๊ยแน่ดอกหัว <laughs> หัวหักโอ๊ยเนาะที่ล่ะโอ้ยหมู่เจ้าข้อยสิเก็บแบบใดนี่ข้อยสิเอาออกจากป่าแบบหมดบ่พี่ส้มมันคือหลายแท้ <laughs> ฮะว่าสิขนออกจากป่าหมดติบัดนี้น่ะเห็นบ่หมู่เจ้าเห็นบ่นี่อือพี่น่ะอืมข้อยละออนซอนข้อยละออนซอนเห็ดโอ้ยหมู่เจ้าเบิ่งขามันเบิ่งขาเห็ดสมอ้วนได้อ้วนดีแท้พี่ส้มเอาว่าแม่นพากันไปทางอื่นเหรอมันเกิดกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยแม่เอื้อยมันคือเกิดเป็นตาเงือตางอหมอแตก <laughs> อืม คุณแต่เห็ดแดงกับพ่อเห็ดแดงมึงน่ะ โอ้ย เข้าป่ามามื้อนี้จะได้มาพ้อเห็ดหลากหลายชนิดคัก ตะกี้มามีแต่เห็ดเหลือง มึงแน่ ดอกละคำคือเขาเจ้าว่าจัง อยู่ไสล่ะเห็นอีกว่าหนึ่ง นี่เห็ดแดง เห็นบ่ มันเจ้าเห็นบ่เห็ดแดง แต่ตุข่อยบ่กิน ตุข่อยกินแต่หมู่เห็ดเผิง นั่นน่ะ เห็ดแดงไม่กิน กินเห็ดเหลืองเห็ดผึ้ง มาเก็บทางนี้กันทำไมมันขึ้นหลายแถทางเนี่ย พี่ส้ม ทางบุญกัน เบิ่งพี่น้อง มึงเจ้ามึงเห็ด มันหลีอยู่
อืม
มึง
เปิดออกให้
ป๊าดโถ มันงามค่ะงามแน่แท้ ว้าย มันหลีคนอยู่บ่มีไผเห็นมัน มึงติล่ะ โอ้ย แต่อ่อนซ้อนค่ะ โอ้ย ข่อยว่าเป็นบานว่าเป็นหนาคน <laughs> ตาย
เพิ่นก็รู้จักเว้าเนาะ <laughs> สะพ่อแม่นคนมักเบิ่งเนาะ ถ้าถ้าเว้าอันนั้นเว้าตลกเว้าหยังคนมักเบิ่ง
บาน บานว่ามันหนาผู้เก็บเห็ด ปุ่นน่ะ มึงเห็ด จ้า อ่ะ มีอีกอยู่พี่สม มีอยู่ มีอยู่ จ้า เก็บเห็ดก่อนนี่ ขึ้นหมู่หนึ่งอยู่นี่ มีแต่ดอกอ่อนๆ พี่นะ มึงดอกเห็ด อืม ตอนซ่อน เห็ดเกาลัด นี่เถาแล้ว เอามัน และเห็ดเราก็ได้ใกล้จะเต็มตะกร้าแล้ว
<laughs> วันนี้เป็นความภูมิใจเสนอ
ไปมึง ดอกเห็ด พุ่นน่ะ
มา
มันเจ้าเบิ่ง มีแต่ดอกอ่อนๆ
กับข้าวข่อยมีแต่กินแห้งๆเอามื้อนี้
คงเลยเราจะได้บักหลายหนึ่งพุ่นน่ะ มีแต่คนได้มันเฮ็ดจั่งใดทั่วเฮาสิฮอดยามเมียบ้านตอนนี้มันฮอด
เต็มตะกร้า
<laughs>
<laughs> ปลานี่ปลาเม่นเฮ็ดหลาย
บ่ มื้อนี้เจ้าเห็นบ่ดอกอิหยังดอกเห็ดหยังอยู่หลังเจ้านี่
เอาพี่ส้มเอามาให้เพื่อ
โอ้
อืม
เอ้ยกินกับปลาส้ม
วันนี้สิกินข้าวเด้อพี่น้องบัดนี้
มามามาออน
มาเด้อมากินข้าว
มา
เอิ้นไทเฮียนข่อยกินข้าวนำแหน่
ไปตั้งกล้อง
เอิ้นไทเฮียนข่อยกินข้าวนำแหน่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินข้าวกินข้าว
ปุ่นจะมาเจ้าเบิ่งแนวกิน
ปลาสมทอด กระดูกหมูเอาเอาฟ้าฟ้ามาอัน
กระดูกหมูทอด
เอาเทใส่น้ำกัน
บ่มีข้าวเหนียว
เออเทใส่ขางกันได้อยู่
มื้อเจ้ามีข้าวจ้าวข่อยมีข้าวเหนียวเด้ข่อยนึ่งข้าวเหนียวมาหลาย
บ่มีข้าวเหนียวยังวะไม่ได้จะดาวมา
เอา อันนี้ก็เอาแกะออกแน่พี่สม
โอ้ ข่อยคือตั้งควงข้างมือนะ
ผัก
ข้อยก็นึกว่าเจ้าสิมาทางนี้
เออ
อันนี้ข้าวเหนียวพูดน่ะข้าวเหนียวบักหลายหนึ่ง
เพิ่นผัดเขาทั้งนั้น
โอ้ฟาด ปานนั้นว่าข่อยมีข้าวเหนียวนะ
<laughs> อันที่ข่อยหนักนี่บ่แม่นหยังเด้หนักข้าวเหนียวนี่ล่ะ
อันขวอันอะไรนะ โอ้เอะ
ที่แบกมานี่
เจลมัน
ปุ่น มากินข้าวกันในห้อง
หก
กระตาเห็ด ตั้งไว้
อืม